อ้าว
เนี่ยปลาขึ้นอยู่หน้าเนี่ย
มาเลยพี่มาเลย
มีครับอาหารเย็นแก้มเหล้า
เฮ้ยกับข้าวไอ้ห่า
เอากับแก้มปลาต้อยปลาตะเพียนนะครับที่ตกได้
ตกหอยดุยเหมือนกันมั้ย
เฮ้ยโหเฮ้ยโห
แล้ว
ค่อยมา
ปลายามค่ำคืน
ค่อยมา
มีไซส์นะครับตัวนี้ ไฟฉาย
That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็ช่องเราก็มาเยือนเขื่อนกระเสียวนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้เป็นนายพรานครับนายพราน ว่าไงครับวันนี้
อากาศดีครับ ปลากินกลางคืน
อากาศโปร่งๆนะครับผมปลากินกลางคืนนะครับ อันนี้ก็เรามาถึงก็ลงเบ็ดไปที่เรียบร้อยนะ ประมาณกี่คันไม่รู้
เกือบ20
สายระยงระยางนี่แก๊งเดอะแก๊งเดอะแก๊ง กินอะไรกันนะ กินอะไรกันนะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างอ่ะ
ข้าว
โอ้โห
มากับข้าวกับข้าวไก่ย่าง
ไปแล้วพี่บอยฮะ
ครับแพ้ทำนู้นก็มีประมาณ
เนี่ย
นี่ บรรยากาศรอบๆ
มีเพลงฟังด้วยนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป รอชมครับ ว่า จะได้นางฟ้าไหมวันนี้
ตกหอยดุยเหมือนกันมั้ย
เฮ้ยโหเฮ้ยโห เฮ้ยโหเฮ้ยนี่ผลงานอาจารย์ต้น
นี่ครับสุดยอดครับสุดยอด very good
อุ้ยโอ้โหโอ้โหออกสวิงไหมครับพี่
มีสวิงไหม
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
เอาวะเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวมาไหม
ติด
มันจะไม่ติด
ติดป่ะ โอ้หลุดคาดหลุดคาด
ตกใจเลย
โอ้
ทำงานแล้วนะพี่เริ่มทำงานแล้วนะ
เวลาคุยขโมงบ่าย 3 โมง
ไอ้เหี้ยดูแค่กินหน่อยดีกว่าไม่ได้อีกวันเดียว
บอกให้มันกินให้มันดึงไปก่อนแล้วเขา
วัดเลย อ๋อกูหายแล้วร้าน
ใจเย็นหัวหน้า
ปลาก็หลุด
กุ้งเริ่มแย่แล้วอะเดี๋ยว
ว้าวแล้ว
เราละ
เตนสร้างเข้ามาแค่50 บาท ต้องกีดบอก เจอวุ้น
อืม
นี่นั่งเก้าอี้นี่มา
ไม่
อะไร หมุนกลัวเหมือนกลัวปลาเจ็บ
ได้เดี๋ยวพักเองนี่
กลัวจะไปพันกับเขาไง
อืม
มาเถอะขนาดนี้แล้วมันก็บาทอยู่แล้ว
ขนาดนี้นะ
อยู่ปะ
สู้ว่ะ
สู้มือ
เอา
สู้มือ
เฮ้ยสู้ว่ะ
สู้มือสู้มือเฮ้ย
ไม่โดนแล้วดีนะ
กูได้แล้ว
<laughs> กูรอดแล้วอยู่กล้องหน่อยอยู่กล้องหน่อยอยู่กล้องหน่อย นี่
ตัวดีนะพี่ตัวนี้
ไซส์กำลังงาม
กูรอดแล้ว
ไม่มี gripper เลย
โอ้ไม่ได้ใช้ gripper เลย
เมื่อกี้จับไม่ได้
ดูสิเนี่ย
ตีอยู่ตรงไหนพี่จะได้ไปมั้ง
ลงไปแป๊บเดียวเลย
มันไม่มี gripper จับ ปลาไม่เอามา
ใช่ใช่
ดีกัน
ดีกันดีกัน
นิ้วก้อยไหนนิ้วก้อย
ดีก้อยไหนดีกันก่อน
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะดีกันก่อน
ดีกันไหนนิ้วก้อยเกี่ยวกันเร็ว ก้อยเกี่ยวกัน
ดีกันดีกัน
โอ้ยตกแล้ว
เดี๋ยวเธอทอดหมดนะ
มันเกาะหลังคาแล้วมันลื่นเนี่ยมันควัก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 
ทอดหมดปลายังไม่ได้อยู่
อันนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะครับผม ลมเริ่มมา ปลาเริ่มไม่มี <laughs> เป็นไงครับไต่เป็นไงครับ
แย่
ผมเย่
ปลากินกลางคืนปลากินกลางคืน
อ๋อ ให้แก้ตัวกลางคืนนะ ตอนนี้5 โมงครับผม ก็ปลารับแขก
ไม่ใช่ปลากระมังกับปลาตะโกกนะปลารับแขก
ปลารับแขกปลารับแขก
ปลาทิวาซ่า
ปลากระจกครับปลาแล้วแขก
ปลากระจก
ไกลกันแล้วไกลกันแล้ว
มันต้องเป็นของเราสักตัวสิ
โอ้โหกว้างน่ากลัวเลย
มันค้างอยู่ก้อนเมฆเลยเหรอมึง
มาดิมาดิ
มีครับ อาหารเย็นแก้มเหล้า
เฮ้ย กับข้าวไอ้ฮะ
ปลาต้อยปลาตะเพียนนะครับที่ตกได้
ปลารับแขกปลารับแขก
เชฟบอยครับเชฟบอย ปลารับแขก
ปลารับแขกนี่ก็ประมาณกี่โมงแล้ว6 โมงเนาะ
นี่ประมาณ6 โมงนะครับ
หาทำกับข้าว
คืนนี้สู้ทั้งคืน
สู้ทั้งคืนครับผม หาปลานิลให้ได้ ถ้าหาไม่ได้ เฮ้ย โอ้โหเอามาอ๋อ เลี้ยงกุมารเนี่ย <laughs> ให้กุมารมานั่นด้วย
หานางฟ้าเขื่อนกระเสียวนะครับ
ดูบรรยากาศ
บรรยากาศครับ อากาศดีนะครับ สงบหน้ามานั่งสมาธิครับ
นี่นั่งแคะเล็บจนเล็บหายไปครึ่งนิ้วเนี่ย
บรรยากาศดีนะ คนก็เริ่มมาแล้วครับเย็นๆคนเริ่มลงแพเพิ่ม ปลากินกลางคืนครับ
ที่ไหนที่ไหนนะที่ไหนนะ
ที่นี่เขื่อนกระเสียวด่านช้างครับ
เอาเอ้ยเอ้ย
หนีเปิดไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้วลุงจ๋า
สายสวยสายสวย สายสวยสายสวยสายสวย
เปลี่ยนครับตอนดึก ไม่ตอนดึกประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งสายสวยสายสวย
สายเริ่มโตเริ่มโตไข่เต็มท้องไข่เต็มท้อง
กูซื้ออะไรนะเป็ดตัวใหม่กูเอาไปสอยแล้วหลังนกกระจอกเหรอ
10 ฟุตยาวแม่งชิบหายเลย ไม่ซื้อเลยเป็น10 ฟุต
ครับก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับผม นี่ก็
เป็นเหยื่อกำลังเป็นเหยื่อนะครับ
เปลี่ยนเหยื่อนะครับผมก็แพข้างๆก็ปลานิล เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ดึกๆครับ ดึกๆใช่ไหมครับแต่ครับแต่ครับ
ครับดึกๆครับ
ดึกๆนะดึกๆนะ
ทำไมกัดฟันนะ
<laughs> วันนี้เล่นปลาตะเพียนแว้น โอเคครับ
มาครับปลากลางคืนมาแล้วครับ
มาแล้วมาแต้มแรก
มาแล้วครับปลากลางคืน
ถ่ายไหมถ่ายไหม
มาแล้วตัวแรกตัวแรก
ใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้นินมาแล้วครับ
มาแล้ว
ตัวแรกครับไฟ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 ตรงนี้เอาลองกลางนี้ลองกลางนี้ นี่ลองกลางนี้ นี่นี่
มันอยู่กับเราอยู่แล้วใจเย็น
มาแล้วตัวแรกมาแล้ว
มา ว้าว
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เลิกใช้เลิกใช้
เฮ้ย
กินนิ่งเลย
ใช่หรือเปล่า
มันกินแล้วนอนเลย
เออ
เหมือนไอเดียวิทย์เมื่อกี้
เออ
เออกินแล้วนอนเลย
นี่เก็บเบ็ดใช่ไหมกายจะเก็บเบ็ดใช่ไหม
เออ
โอ้สายสวยไซโลไซโล
ได้แต้มแรกมาแล้ว
เอาอันนี้ไหมอันนี้ไหม gripper
พอดีเลยพอดีเลยพอดีเลย
gripper ไม่มี
ไม่ได้เอามา
ปลานิลไซโลครับปลานิลไซโล
เดี๋ยว
มีผ้าป่ะจับยากเนี่ยมันมีอะไร
เป็นเลยแล้ว
เอาคุณเสียสละซื้อให้ป่ะบอย เอาเสื้อกูเปล่า
จับหัวพี่
ช้อนเหงือก
นี่ปลานิลเขื่อนครับปลานิลเขื่อน
โชว์โชว์โชว์
แต้มแรกมาเลยครับ
เขื่อนกระเสียวครับผมสุพรรณบุรี มาครับมาครับมาครับ
จริงกลางคืนครับ
ประมาณ8 ประมาณ 7-8 เนาะ
7-8 โลอ่ะ
7-8 ขีด
7-8 ขีด
เออใช่ไหมประมาณเนาะ
ประมาณ 7-8 ขีด
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเมื่อกี้ก็กินใบไม้นึงครับแล้วก็
หลุด
เสียเดียทำหลุดครับผมตกใจ โอเคครับผม
แล้ว ปลายามค่ำคืน
ค่อยมา โยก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 
ไอ้แม็กเดี๋ยวกูมาหากินทางนี้มาก
โยกโยกโยกมาโยกมาโยกมา ครับกำลังเข้าแล้วครับกำลังเข้าแล้วเอาละครับนนครับปลาอะไรครับปลาอะไรปลาอะไรครับ50 50ปลานิล
มีไซส์มีไซส์
โอ้
ไอเพียน
ไอเพียน
นึกว่าปลานิล
เพียนใหญ่เพียนใหญ่ ไซส์สวยอยู่นะเพียนเนี่ย
โอ้ใหญ่อยู่
เพียนน้อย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 
ไม่น้อยนะ
เอาแล้วครับเอามาครับ ดึงกระดกเลย
โอ้มันจะแกะยาก เดี๋ยวตั้งใจ
ปลดตะขอกัน
โอเคครับผมเพียนประมาณ4ฝ่ามือ4นิ้ว โอเคครับ
4ขีด นี่ครับ
สวยสวยอะไรเนี่ยสวย
โอเคครับโอ้โหนึกว่าปลานิล
น่าถ่าย
โอ้ โอ้โหเฮ้ยกดว่ะกดว่ะ
กดก็มา
ดุยได้กดว่ะ เป็นไงครับผม
เป็นไงครับเป็นไงครับปรากฏครับ ไซส์กำลังไซส์กำลังไซส์กำลังเลยกำลัง
ว่ะ สุพรรณบุรีเอาเรื่องว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไม่เอา
ฟามิลีหากินกลางคืนครับ
ไม่
ใครจะเกะเลย
ไม่มีการแกะ
เชี่ยมีครีมไหมล่ะ
คิปเปอร์ก็ไม่มีเออใช้ครีมมีใครมีครีมอ่ะ
ไซส์
ครับก็ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่ม เออใช่4 ทุ่มก็ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งฮะ ได้ปลานิลมาตัวนึงแล้วก็ปลาตะเพียนเล็กๆน้อยๆปลารับแขก ปลารับแขกก็พอได้นะครับ อาจารย์ต้นเป็นไงบ้างครับอาจารย์ต้น
โอเคครับได้
ไต่ครับไต่ครับ เป็นไงบ้างครับไต่
เนี่ยตามที่คาดการณ์
ปลานิลต้องมาใช่ไหม โอเคครับ ก็
ได้แล้วหลุดแล้วหลุด
ปลากินตอนไหนครับผม
ปลากินตอนคืน
อ๋อกลางคืนนะครับกลางวันไม่ต้องมาใช่ไหม
กลางวันไม่ต้องมา จองแพก็มา3 ทุ่มไม่ได้
แต่ปลากินกลางคืนจริงกลางวันก็เป็นปลารับแขกเนาะ แต่ก็ไม่เห็นมีใครได้ปลานิล กลางวันกลางคืนก็ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ
ใช่ปะ แล้วเขามาอยู่ไหน
หาอะไรพี่หาอะไร หมดแล้วผม อะไร โอเคครับผม ก็บรรยากาศก็มืดๆแต่ก็มีคน นี่ครับ ซ้ายฝาหน้าหลัง
หลับสบายเลย
มาแล้วครับยามค่ำคืนครับช่วง5 ทุ่ม
ดึกครับดึก
ไอ้นี่ช่องนี้
พี่บอยเอาสวิงช้อน
ควาย เยอะเลย
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนนี่เอาปลา
นั่นดึง ว่ะนอนนิ่งเลย
ปนินปะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ามีมั้ย
มานิ่งๆว่ะ
ไปไหนวะ
โน่นพิงพิงพิงทุ่งแค่ โอ้
โอ้ตะเพียน
สวยสวย
เดี๋ยว
เพียนใหญ่เลย
ดำขึ้นพี่ดำขึ้นดำขึ้นตะเพียนดำขึ้น
ยกเลยยกเลยตรงนี้ยกเลย
อุ้ยใหญ่นะพี่ โห
โอ้ย
เพียนไซส์สวยครับ
เบ็ด โอ้อย่าดิ้นมากอย่าดิ้นมากเกี่ยวนิ้วเกี่ยวนิ้วกู
ทำไม
นี่นะครับ
รอเขาแล้ว
เบ็ดลอกก็ให้แล้ว ดึงเลยดึง 1 2 3
เอาหลุดแล้ว
โอ้หลุดแล้วโอเคได้เรียก
เปลี่ยนสวยๆเลย
ครีมให้วะหยุดอ่ะ เลือด ไม่ใช่เลือดปลานะเลือดคน
เลือดคนครับผมเลือดคนครับ นี่ครับผม สาเหตุที่ไม่ใช่สวิงกับแบบนี้ครับผม
ไม่ออก
ไป ออกละ ผมจริง
ปากเหนียว
โอ้โหปลาพุ่ง ปลาพุ่ง โอ้โห ไอเมโลวิ่งไปไหน เดี๋ยว
ทำไม
มันสู้อ่ะมันสู้อ่ะ
สู้มือพี่
สู้อ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยดิ
โอ้
นี่ตะเพียนไซส์สวยครับ
ครับผม
อาจจะมีถึงครึ่งโลแล้วตอนนี้ โอเคครับ เดินเบาๆ
เออมันเดินเบาปลานิลเนี่ย
อยู่หรือหลุดปะน่าจะอยู่แหละเดินไม่ดีนะ ไม่กิน
มันเด้งนะเอ็นจะเด้งเด้งเด้งวิท
เด้งอ่ะ
มันเด้งแล้วเด้งน่ะ เออ ย่อนแล้วน่ะวิทเลย รอสัมผัส น่าจะปลานิลนะครับปีนประมาณเที่ยงคืนมั้งเนี่ย
อยู่
อยู่ปะ เดินเบาๆเดินเบาๆตึงปะ ตึงปะ
มีปลาแต่ว่าไม่เป็นไร
ฮะ กินย่อนกินย่อนไอ้เหี้ย เหมือนปลานิลยิบเองนะ
มาเบาอะพี่ มาเหมือนจะไม่สู้มา
หรอ
เต้นหนักหนัก
หนักปะ
หนักหนักหนัก
เออ
เริ่มสู้
น่าจะปลานิลเหรอมั้ง
ปลาเบา
ปลาอะไร
ๆเหมือนว่ามันตามมา ไม่ใช่มันจะสู้นะแต่ก็เนี่ย
ว้า
ใช่น่าจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยมันดึงย่อนดึงย่อนเออ เออ เอาปลาก่อนเอาตัวนี้ก่อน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  เพี้ยนดำเลย ครับผมรับดึกโอ้ยสายสวย ดุกดุยอันนี้ของดุกดุยครับผม โอเคฮะ
เล็กพี่อะ
มันมีคันนี้กี่นี่คันนะครับผม เนี่ยดึกๆครับผมเนี่ย คันน้อยเนี่ย
แม็ก
โอเคครับติดตามรับชม ยามดึก
เอาละครับปลายามดึกครับ ช่วงเกือบตี 2ครับ มาแล้ว มีไซส์นะครับตัวนี้ ไฟฉาย แม็ก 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 รับไปแล้ว มาไหมครับ
มาครับมา
มาเลย ได้เวลาฮีโร่ ออกซ้ายพี่ออกซ้าย
น่าจะเป็นปลานิล
พี่ซ้ายสุดเลย
เอ็นดูเอ็นหน่อย
ซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลย ตั้งกล้องกันแป๊บนึง
สวิงด้วย
หวานเจี๊ยบ ไปสุดไปสุดไปสุด
ถือเชือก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  ไม่เองได้เองเอาไว้ข้างมัน เดี๋ยวพี่ได้
เอาหลุดยัง ทันปะ
อยู่
ทันคันนี้อ่ะ
เหี้ยเอ้ยอยู่ตรงนี้วะ นินโบ้วะ
ติดปะไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ย
ติดเชือก
โอ้
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ปลานินโบ ขาดเลยหลุด มันกลับตัวพอดีนะเมื่อกี้
หลุด ไม่มันติดเชือกนี่ โอ้
อันนี้ไปข้างไหนไปไกลไหม เห็นตัวแล้วนะ ไอ้นินโบ
เชือกเนี่ยไอ้เชือก แม่งเอ้ย เห็นตัวแล้วด้วย
โอ้ ตีไกลปะ
ไกล เฟสสาม
เฟสสามนี่มันถึงไหน
ดึงนี่เนี่ยตาหน้าตาเลย มาครับ ตัวที่สองครับตัวนี้ จริง
ตึงไหม
ๆไม่รู้ว่าปลาอะไรวะ แต่ดึงทู่อยู่ มีไซส์ มีไซส์มีไซส์มีไซส์ไอเดียไฟฉายไฟฉาย กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
กูไม่เล่นแล้วตัวเนี้ยกูบอกเลยไอ้สัตว์ สวิงมาสวิงมา ปล่อยปล่อยปล่อยถ่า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 ย กูไม่เล่นแล้ว ไอ้แม่ย้อย
มานะครับตะเพียไอ้ปลานิลครับ
ชิบหาย
มันขึ้นมาแล้วตัวที่สองครับ หลังจากปล่อยตัวแรกไปเมื่อกี้ตัวที่
โอ้ เมื่อกี้
มานะครับหลังปล่อยไปตัวเมื่อกี้ครับมาแทนที่แล้วครับ นี่ครับ
ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะถึงเชือก
<laughs> เมื่อกี้หลุดไปครับอันนี้ขึ้นมาแล้วครับได้มาอีกตัวครับ
โอ้โห
ติดกันเลยครับ
เสียดาย โอเคครับ กระเสียวสุพรรณบุรี โอเคโนหนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง สุดยอด เย็ดเด้อ เรื่อง มาแล้วครับปลาครับรอบดึกครับตีสอง
มาครับตะเพียนไซส์ สวยครับตะเพียน ปลากินดีนะครับเมื่อคืน เรียบร้อยครับตะเพียนไซส์สวย
งานดีวะงานดี
นี่ครับตะเพียนโอ้โห
ไซส์ดีครับตะเพียน ไม่เอาไม่จับดีกว่าเดี๋ยวเก็บเลย
โหได้ครับประมาณ
ประมาณ 4-5 ขีด
เกือบครึ่งโลได้ครับ
กระเสียวสุพรรณบุรี โนหนึ่งครับโนหนึ่ง
นะครับช่วงประมาณตี 3
เพียนอีกแล้วครับตะเพียนครับ
ตะเพียนครับ
ตะเพียนกินดีครับช่วงดึก
ไฟสวยครับ
โนหนึ่งอีกแล้ว
ไปทั้งนั้นเลย
เขื่อนกระเสียวครับสุพรรณบุรี โอเค มาพอให้อยู่ไหม <coughs> อยู่ปะ อยู่ปะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น มาแล้วครับไต่ของเราครับโดนปลาแล้วครับผม ไตเดีย ไตเดียครับไตเดียมาซ้าย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ยใหญ่วะ ใช่ไหม ลากมาลากมาลากมา โอ้ โนหนึ่งโนหนึ่ง
หวานเจี๊ยบ
โอเคครับผม
เข้ากัน
ครับก็ สวัสดีตอนเช้าครับผมตอนนี้ก็ประมาณ เวลานะครับ ตี 5:30นะครับอันนี้ผมก็ลงเบ็ดไว้กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับ ตีสุ่มไว้นะครับผม ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะครับ ฝั่งนี้มีคนตกเลย จากเบ็ดประมาณ20คันเหลือแค่ ประมาณ6คัน5คัน6คันเนี่ย คือกินจัดเลยครับกินตะเพียน นินโบ เข้าครับมุมนี้ สวัสดีครับเช้าแล้วครับทุกคน ปลาสร้อยเต็มเลยครับตอนนี้ตอนเช้าครับผม กินเบ็ด เพียบเลยนะครับวัดไม่ทันเลย ปลาตัวเล็กตัวน้อยครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ ครับก็สวัสดีครับนะทุกท่านครับผมสวัสดีนะน้าบอยครับเป็นไงครับ สู้ต่อไหมครับวันนี้
เอา limit บ่าย 3ครับ
ปลากินไม่กินครับผมว่าบ่ายก็แดดก็จะแรงๆหน่อยนะครับผมอ่ะตี หนึ่งไม้ครับหนึ่งไม้ ว่าไป โอเคครับแดดวันนี้ก็อากาศนะครับ โปร่ง ดูว่าปลาเดินไม่เดินนะครับ อันนี้ก็ ปลารวมนะครับผม ปลารวม ปลาสร้อยปะเนี่ย ไม่ใช่ปลาสร้อยเนาะ ก็มีนินโบอยู่ครับตัวหนึ่ง นินโบนินโบลูกดุย จับมาโชว์ดิ
เล่นมันขาย
เออ จับมาโชว์เขาหน่อยตกได้อะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตกได้นะเบ็ดพี่อะ <laughs> อ๋อ ครับตัวนี้ประมาณโล3โล4ครับผมแบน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 
จำไม่ได้จำไม่ได้
นี่เดี๋ยวแคปให้รูปนี้หล่อมากเท่านี่ครับผมตัวนี้กินประมาณ5ตี 5
ตี 3ครับ
ตี 5
ตี 5
เออกูหลับตี 5:30
มาด้วยกันเหรอวะ
โอเคครับผมปลารวมประมาณนี้ครับปลานิลได้ประมาณ4ตัวลูกไปตัวครับผม โอเคเอาลงน้ำครับเดี๋ยวตายครับผม
เอาตรงไหนอะ
เป็นไงครับฝีมือครับ
ฝีมือนอนอันนี้ก็นอนครับอันนี้นอนครับ <laughs> โอเคครับ
ใหญ่ดิกูตกได้
ยิ่งใหญ่เลย
ตอนช่วงเช้าๆนี้ก็ ทยอยลงไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวผลงานเดี๋ยวถ้าได้ตัวตอนบ่ายก็ รับชมกันอีกทีครับผมเพราะว่าแดดร้อนมาก โอเคครับตอนเช้าก็ข้าวต้มร้อนๆจากแม่ครัวครับผมข้าวต้มร้อนๆเปิดฝาหน่อย
อ้าว
โอ้ย
ปุยปุย
สั่งเลยทีเดียวพี่น้อง กระเสียวครับสุพรรณบุรี